เปิดเสียงให้ดู ก็บอก จะเข้าสตูดิโอในการให้แก่ผู้การเข้า กับผู้แสดงชื่อ เข้าสตูดิโอ
สวัสดีค่ะ
แล้ว
เข้ามากันในห้องหรือยังคะ
เข้าสตูดิโอ เข้าเขาไป ข้อยคือเห็นข่อยเองอยู่นี่ มันแม่นอยู่บ่ บ่แม่น
ไปถามปญเจต
เชิญเขาไปเบิ่ง เชิญได้สี่ห้าคนพุ้นตั่ว เชิญเขา
เชิญแล้ว
บ่
เข้ามากันหรือยังคะ ยังไม่มีใครเข้ามาเลยนะคะตอนนี้
เข้าสตูดิโอ
พร้อมกันหรือยังคะ ตอนนี้ยังไม่มีคนเข้ามาเลยนะคะตอนนี้
เขาบ่เป็น เขายังบ่ได้
รอเพื่อนๆเข้ามากันเยอะๆเลยนะคะ เห็นเหรอเด้
นั่นแหละ เข้าแล้ว
เดี๋ยวมันจะ นี่ไง
เออ เข้าแล้ว ผู้เจ็ดคือบ่เข้า โอ้ นั่นได้เข้าแล้ว
ครับ ขอบคุณครับ ยินดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้จะมาทดสอบการเข้าใช้ LMS นะคะ
ครับผม
เดี๋ยวเชิญครูน้อยด้วยนะคะ เน็ตไวไหมคะ
ครูน้อยมาแล้ว
แล้วค่ะ
คุณครูเริ่มเลยครับ
แป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวหาหน้าจอก่อนค่ะ ค่ะ เริ่มแรกนะคะ แล้วก็เข้าไปที่ NFE LMS นะคะ น่าจะเคยเข้าแล้วนะคะ เข้าไปที่หน้าหลักเลย คือหน้าจอของครูผู้สอนกับนักศึกษาจะไม่เหมือนกันนะคะ แต่ตัวนี้จะมาทดสอบก็คือ จะให้ดูชุดวิชาที่ทำขึ้นนะคะ ที่ทำไปนะคะ จะเป็นวิชาคณิตศาสตร์ระดับม.ปลายนะคะ คุณครูเจตก็ตรวจไปด้วยนะคะ กับคุณครูน้อยนะคะ ว่าถูกไหมนะคะ
แกเข้าไป
เปิดให้ดูหน่อยครับ
ใจเย็นๆนะคะ
เน็ตมันช้า
ค่ะ เน็ตส่วนตัวนะคะ แต่มันก็ช้านะคะ ค่ะ ตรงนี้จะเป็นหัวข้อในการเข้าใช้รายวิชาคณิตศาสตร์ของระดับม.ปลายนะคะ ก่อนอื่นหัวข้อที่ 1 จะเป็นคำแนะนำการใช้นะคะ ก็เข้าไปอ่านเลยนะคะ
คุณครูอ่านให้ฟังหน่อยค่ะ
เยอะมากเลยนะคะ วันนี้คงจะไม่ได้กลับอะค่ะ มันเยอะ ค่ะ แล้วก็จะมีหัวข้อที่ 2 จะเป็นแบบทดสอบก่อนเรียนนะคะ ทีนี้จะมีอยู่ 5 ข้อ ข้อละ 2 คะแนนนะคะ หัวข้อที่ 3 จะเป็นคลิปเนื้อหาเกี่ยวกับจำนวนจริงนะคะ
ฟัง
นี่ก็เข้าไปดูเลยนะคะ
ใครที่ทำเสร็จแล้วก็น่าจะปิดได้เลยนะครับ เดี๋ยวช่วงบ่ายจะมาเป็นเรื่องของการใช้ mobile app นะครับ คนที่ทำเสร็จแล้วนะครับอย่าลืมเอาวิดีโอที่เรา ที่การตอบคำถาม
คลิปสุดท้ายจะเป็นคลิปที่ทำเองนะคะ
จบ สอนเสร็จแล้วเข้าแล้ว เชิญ
การสอนไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ
เชิญเข้าไปให้แขกคืออาจารย์ฝรั่งมา โอเค